แถลงเรื่องละเมิดอำนาจศาลนะครับทุกท่านเรามาฟังกันดูจาก อาจารย์ปานเทพนะครับ ทุกท่านอาจจะงงๆว่าจอนนี่มันไปตัดผมมาใหม่ใช่ไหมใช่ หน้าก็เลยดูเด็กลงเลยนะครับผมโอเค ตกใจตัวเองเหมือนกันครับว่าไปตัดผมมานะ
เตรียมรับผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งผมรู้และตระหนักอยู่แล้วว่าพวกผมไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลและพูดมาโดยตลอด และวันนี้ ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์ยื่นคำร้องจริงๆนะครับสี่คนมีผมมีคุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัยแล้วก็คุณณวัฒน์
ฮะ เอาเลยโอ้โหสี่คน คือ ดีนะ ไม่มีนักข่าวด้วย
นะครับทั้งสี่คนนี้ถูกยื่นคำร้องต่อศาลว่าละเมิดอำนาจศาลพวกเราไม่เห็นคำร้องหรอกครับ แต่พวกเราทราบจากข่าว
ครั้งแรกของประกันรถยนต์รูปแบบใหม่
อืม นี่ครับทุกท่าน
ที่เป็นอำนาจการ control
แล้วยังไงต่อ
แต่ผลลัพธ์ที่ เมื่อวานออกมาเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรเพราะว่าเราไม่อยู่ในกระบวนการพิจารณาเลย เราอยู่ข้างนอก แต่เมื่อวานนี้ เรียนให้ทราบว่าทนายตุ๋ย ซึ่งออกมาแถลงข่าวเนี่ย ทำให้เกิดความคลุมเครือต่อไปครับทั้งทั้งที่มันชัดเจนแล้ว ทนายตุ๋ยหรือทนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์เนี่ยออกมาแถลงข่าวเดี๋ยวผมจะแกะรอยให้ฟังคำต่อคำที่ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์
ชัดเจนยังไง
ว่าแปลว่าอะไร
โอ้โหถึงกับแกะ คำต่อคำเลยนะครับทุกท่าน แสดงว่าทนายตุ๋ยเนี่ยทิ้งเป็นปริศนา <laughs> แต่ผมฟังดูแล้วก็ก็เข้าใจนะเขาเข้าใจได้ว่า ศาลน่าจะยกคำร้องแต่ว่า คนที่เกี่ยวข้องกับคดีหลักนะครับผมก็คือจะไม่ให้พูดโดยเฉพาะทนายอะไรทำนองนี้ไม่ให้ออกมาพูดไลฟ์ไม่ใช่ไม่ไม่ออกมาให้ข่าวศาลท่านห้ามไว้อย่างทนายเดชาก็รีบกลับเลยเห็นไหมครับก็ไม่ได้พูดอะไร ก็แสดงว่าศาลน่าจะ ตำหนิติเตียน ทั้งสองฝั่งนั่นแหละผมคิดว่านะทั้งทั้งฝ่ายโจทก์แล้วก็ฝ่ายจำเลยในคดีพี่แตงโม อันนี้นี่ผมผมเดาเอานะเท่าเท่าที่ผมฟังจากทนายตุ๋ยพูด ก็เข้าใจประมาณนั้น
ผมสรุปความตอนนี้ว่า ศาลรับคำร้องของทนายตุ๋ยแล้ว
อืม
พิจารณาแล้ว
อืม
เห็นว่าพวกกระผมหรือพวกเรา ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลสื่อมวลชนอย่างผมก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่ได้นัดไต่สวนพวกผมครับ นี่คือคำสำคัญที่สุดแต่เมื่อวานคำแถลงเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมาและทำให้สื่อบางสำนักเนี่ยก็เข้าใจผิดเพราะความกำกวมครับ
งงไง
ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า เมื่อวานนี้ทนายตุ๋ยพูดคำแบบมีการซ่อน ซ่อนประเด็นทำให้คนไม่สนใจและสื่อมวลชนก็ยังกังวลต่อไปนะครับว่าจะทำข่าวต่อไปหรือไม่ มาดูทีละคำครับ วันนี้ผมมายื่นคำร้องศาลขอให้ท่านพิจารณาเรื่องละเมิดอำนาจศาล วันนี้ศาลได้พิจารณาตามคำร้องของผมแล้วแปลว่าทนายตุ๋ยยื่นคำร้องต่อศาลแล้วว่าพวกผมละเมิดอำนาจศาล
ครับ
แล้วพูดต่อว่าเห็นว่าคำว่าเห็นว่านี่คือศาลเห็นว่าในชั้นนี้ยังไม่เรียกผู้ที่ถูกร้องมาไต่สวน แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่า กระบวนการยังไม่ถึงนับหนึ่งด้วยซ้ำไปที่จะเรียกผมไปไต่สวน ศาลถ้าท่านเห็นว่าศาลถูกละเมิดจริง ท่านต้องเรียกเราไปไต่สวนครับไม่ใช่จะไปลงโทษหรือจะมาเตือนโดยที่เราไม่อยู่ในศาลไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
การที่ไม่ได้มีการเรียกจำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหามาไต่สวนก็แปลว่าศาลไม่เห็นว่า มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราละเมิดอำนาจศาลครับ ผมจึงเห็นว่าความหมายนี้ก็คือศาลท่านยกคำร้องใช่หรือไม่ และผมก็มั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับไม่งั้นผมคงถูกเรียกไปแล้ว ทีนี้ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์ต่อว่าประโยคถัดไปนะครับแต่ศาลได้รับทราบก็ต้องรับทราบสิครับพอยื่นไปแล้ว แต่ไอ้คำนี้ผมไม่เชื่อว่าศาลพูดว่านับหนึ่งครับ ผมว่าทนายตุ๋ยพูดเอง และเริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ไปว่าหลังจากนี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาใช้ดุลพินิจต่อไป ความหมายก็คือเรื่องอดีตจนถึงปัจจุบันพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจริงครับ จึงไม่ได้มีการนัดไต่สวนแต่ใช้ทำให้เหมือนกับว่าเราถูกเตือน ดังนั้นต่อไปจะนับหนึ่งจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาและใช้ดุลพินิจต่อไปในอนาคตก็แปลว่าจากปัจจุบันจนถึงจากอดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีการละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่นัดไต่สวนครับ
อ่าแต่ว่าผมอะเข้าใจอย่างนี้นะที่ผมฟังเนาะเข้าใจว่าเออถ้าเกิดว่าศาลรับแล้วแสดงว่าศาลรับเรื่องอ่ารับเรื่องแล้วก็แล้วอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าเรื่องไหนก็ตามศาลท่านไม่ได้ยังไม่ได้เตือนไว้นะครับยังไม่มีเตือนครั้งที่หนึ่งอ่ะ นะครับก็ยังจะไม่ถูกละเมิดอำนาจศาลแต่ถ้าเกิดว่าถ้าศาลมีการเตือนครั้งที่หนึ่งปุ๊บนะฮะครั้งแรกอ่ะศาลเตือนครั้งแรกไว้เลยนะครับผมว่าห้ามทำแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเราเลยไปทำนี่อันนี้คือนั่นแหละคือครั้งถัดไปก็คือจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลทีนี้การฟังที่ทนายตุ๋ยพูดนะครับผมก็เข้าใจว่าศาล รับรู้แล้วนะครับผมแต่ว่าพูดรายละเอียดอะไรเราไม่ทราบหรอกนะฮะ แต่ว่าทำนองว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไร หลังจากนี้นะครับผมที่เกี่ยวกับคดีแตงโมเนี่ยนะครับอาจจะเข้าข่ายละเมิดละเมิดอำนาจศาลได้ อ่าแต่ว่าทาง อาจารย์มาเทพบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับผมแล้วสรุปแล้วมันจะยังไงนะจริงๆ
แต่การพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ความหมายคือศาลท่านต้องเป็นผู้พิจารณาเองครับ ว่าใครละเมิดหรือไม่ละเมิดไม่ใช่ทนายตุ๋ยมายื่นคำร้องเพื่อให้ศาลทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ศาลท่านจะพิจารณาเองครับความหมายคืออย่างนี้ไปพูดแบบนี้ก็ราวกับว่าทำให้สื่อมวลชนมีความกังวลว่าเราถูกเตือน ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าจะถูกเตือนพวกผมต้องถูกเตือนในศาลครับเพราะเราไม่ได้เป็นคู่ความในคดีและศาลท่านต้องออกข้อกำหนดออกมาให้บุคคลภายนอกปฏิบัติถ้ามีการละเมิดจริง
อ่ะก็คือมีนี่แหละนะครับผมจะมีคำสั่งออกมาแต่ว่าคำสั่งมันต้องประกาศออกจากทางศาลเราก็ต้องไปเปิดอ่านในเว็บไซต์ศาลอะไรทำนองนี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นหรอกนะครับแต่ว่าก็ฟังจากทนายตุ๋ยนั่นแหละนะครับผมอืมแต่แต่ว่าการตีความผมก็ตีความไม่ออกหรอกแต่แต่เท่าที่รู้ก็คือว่าน่าจะยกคำร้องนั่นแหละนะครับในเบื้องต้น
หรือสุ่มเสี่ยงว่าจะละเมิดในสิ่งที่เราไม่รู้ และมีคำพูดต่อมาว่า นี่คือคำสั่งที่ออกมาตามนี้ผมเสียดายมากเลยถ้าทนายตุ๋ยเมื่อวานพูดชัดๆไปเลยว่าศาลยกคำร้องทุกคนเข้าใจ แต่นี้พูดคลุมเครือ ทำให้สื่อพาดหัวผิดนะครับ และไม่เข้าใจ แล้วก็มาบอกว่าผมก็เลยมาแจ้งให้ทราบแล้วก็ถือโอกาสตัดบทเลยครับแทนที่จะอธิบายคำเมื่อกี้ก็เลยพูดต่อว่าส่วนเรื่องอื่นๆขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเนื่องจากศาลกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนพิจารณาอะไรในคดีนี้กับทางสื่อมวลชนอีก ก็แปลว่าจะไม่ขยายความเมื่อสักครู่ให้พวกเราเข้าใจครับใช่ไหมครับ มันถึงเกิดเหตุการณ์พาดหัวผิดและคลุมเครือแล้วก็พูดว่าผมพูดได้แค่นี้จริงๆเพราะศาลกำชับมา ผมอยากจะบอกว่า ถ้าศาลกำชับมาและจะพูดครั้งสุดท้ายก็ควรพูดให้ชัดๆครับเป็นสุภาพบุรุษตรงไปตรงมาว่าศาลท่านยกคำร้องใช่หรือไม่ ผมเรียนให้ทราบว่าการที่จะพูดว่าพวกเราละเมิดอำนาจศาลทนายตุ๋ยจะมาเป็นผู้เสียหายแทนไม่ได้นะครับ และกระบวนการที่ถูกต้องต้องเหมือนก่อนหน้านี้ครับคือสิ่งนี้ คือคดีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ถูกฟ้องนะครับ โดยใครครับไม่ใช่คู่ความนะครับแต่เป็นผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาครับ เป็นผู้กล่าวหา ตามทันนะครับเป็นผู้กล่าวหากล่าวหาใครกล่าวหานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ผู้ถูกกล่าวหาเป็นจำเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าผู้ กล่าวหาจะต้องเป็นผู้อำนวยการสำนัก อำนวยการประจำศาลอาญาครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียนให้ทราบว่า เมื่อเป็นกระบวนการนี้ ทนายตุ๋ยไม่ใช่ฝ่ายโจทก์จะต้องไปยื่นที่ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาของศาลนนทบุรีครับ
อืม
หมายความว่าอะไรครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมเก้าอี้อีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวคุณหมอธวัชชัยเรืองกาญจนรินทร์มาด้วย อ๋อครับครับขอบคุณมากครับมาร่วมกันแถลงข่าวนะครับเพราะว่าเป็นผู้ถูกร้องเหมือนกันครับ ผมเรียนให้ทราบว่า ผมถามว่าทนายตุ๋ยแม่นยำในข้อกฎหมายหรือไม่ เพราะการจะยื่นเองต่อศาลไม่ได้นะครับ จะต้องให้ผู้อำนวยการสำนัก อำนวยการศาลประจำศาลอาญา ได้ไหม โอเคนะครับ หมายความว่าจะต้องเป็นผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการประจำศาลอาญานนทบุรีเป็นผู้กล่าวหาครับทนายปุ๋ยทนายตุ๋ยจะมากล่าวหาเองไม่ได้ครับและศาลท่านต้องพิจารณาเองดังนั้นถ้าทนายตุ๋ยยื่นตรงต่อศาลผมว่าทนายตุ๋ย ไม่น่าจะยื่นถูกต้องครับ
รู้ใจ อ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกท่านคือผมก็แบบ ลำบากใจนะจริงๆก็ มันก็ไม่น่าแบบจะแบบวุ่นวายขนาดนี้แต่ว่าเข้าใจว่าหน้าที่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับผมหน้าที่ของทนายก็ต้องก็ต้องทำ นะครับ หน้าที่ของสื่อก็ต้องทำ อย่างของผมอย่างเงี้ยหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ของผมผมก็ต้องทำข่าวทำสื่อ เป็นอาชีพของผมอีกเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ไป มีข้อขัดแย้งอะไรกับกับใครนะต้องบอกแบบนี้ผมก็ทำหน้าที่ผมไปก็นำเสนอ เรื่องราวแล้วกัน นะ อ่ะทุกท่าน เรื่องนี้ก็คงสบายใจแล้วแหละเรื่องละเมิดอำนาจศาลเราคงจะไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้แบบไปพูดถึงศาลถูกไหม คดีพี่แตงโมเราไม่ได้ไปพูดถึงไม่ได้ไปวิจารณ์ศาลประเด็นนั้นประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่องในศาลออกมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาเรื่องในศาลออกมาอันเนี้ยละเมิดอำนาจศาลก็ว่ากันไปแต่ว่าเราเราเราไม่ได้ทำอยู่แล้วเราก็จะวิจารณ์ในในลักษณะของคดีที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับพี่แตงโมอ่ะเราสามารถพูดได้วิจารณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอย่าไปใส่ร้ายบุคคล คนหนึ่งคนใดก็พอ นะครับอืมอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะอาจจะมีไลฟ์สดนะเราดูก่อนนะครับผมว่าจะไลฟ์สดได้หรือเปล่า นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ